สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าแห่งศรัทธา เรื่องราวของพระผู้ยิ่งใหญ่รูปหนึ่ง ผู้ใช้ทั้งชีวิตเพื่อเดินฝ่าป่าเขา ฝ่าความกลัว ฝ่าความทุกข์ และฝ่ากิเลสในใจมนุษย์ เรื่องราวของบูรพาจารย์แห่งกองทัพธรรม ผู้เป็นดั่งรากแก้วของสายพระป่าเมืองไทย หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ตอนที่หนึ่ง ปฐมวัยแห่งดอกบัวอีสาน สู่มหากาพย์แห่งจิตวิญญาณ
ท่ามกลางเสียงกระดิ่งคอวัวที่ดังแว่วมาตามสายลมร้อนของที่ราบสูง ในยุคที่สยามประเทศยังเต็มไปด้วยผืนป่าดิบและไข้ป่าชุกชุม ใครจะรู้ว่าทารกน้อยที่ถือกำเนิดในหมู่บ้านเล็กๆ ณ จังหวัดอุบลราชธานี จะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาแห่งทุกข์ และเป็นผู้วางรากฐานพระป่าให้มั่นคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของภิกษุรูปหนึ่ง แต่เป็นมหากาพย์แห่งการต่อสู้ระหว่างจิตกับกิเลส ภายใต้ร่มเงาของพฤกษาและความเงียบสงัดของถ้ำลึก ณ บ้านคำบง เมื่อแสงทองแรกของดวงตะวันเริ่มจับขอบฟ้า ทาบรัศมีผ่านยอดต้นยางนาที่สูงตระหง่าน เสียงไก่ป่าขันกระชั้นรับกันเป็นทอดๆ บรรยากาศในหมู่บ้านคำบง ตื่นขึ้นพร้อมกับควันไฟที่พวยพุ่งจากของทุกครัวเรือน เด็กชายมั่นในวัยเยาว์ตื่นขึ้นก่อนใครในบ้าน เขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงปลุก แต่ตื่นด้วยความเคยชินของจิตที่สงบ เขาเดินลงจากใต้ถุนเรือนไม้ที่เปียกชุ่มด้วยน้ำค้าง มุ่งหน้าไปที่ตุ่มน้ำดินเผาเพื่อล้างหน้าล้างตา น้ำที่เย็นเฉียบนั้นไม่ได้ทำให้เขาสะดุ้ง แต่กลับทำให้สติสัมปชัญญะของเขาตื่นตัว
ในวัยเด็ก เด็กชายมั่นคือแรงงานสำคัญของครอบครัว กิจวัตรประจำวันของเขาเริ่มต้นด้วยการต้อนควายออกสู่ท้องทุ่ง พ่อคำด้วงมักจะชมเสมอว่า มั่นเป็นเด็กที่ดูแลสัตว์ได้ดีผิดปกติ เขาไม่เคยใช้ไม้เรียวฟาดควาย แต่จะใช้วิธีการจูงและพูดคุยราวกับพวกมันฟังภาษาคนรู้เรื่อง มั่นเอ๋ย ทำไมเจ้าไม่เฆี่ยนมันบ้างล่ะลูก ควายมันดื้อนะ เด็กชายมั่นเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มละไมตอบว่า อีพ่อ สัตว์มันก็มีหัวใจเหมือนเรา ถ้าเราเมตตามัน มันก็รู้ความ ถ้าเราตีมัน ใจมันก็เจ็บ ใจเราก็ร้อน ร้อนเพราะโกรธ ไม่เป็นสุขหรอก คำพูดนี้ทำให้นายคำด้วงถึงกับนิ่งอั้น เพราะเป็นคำสอนที่ดูจะเกินวัยเด็กสิบขวบไปมากนัก ระหว่างวันในท้องทุ่ง ขณะที่เพื่อนวัยเดียวกันวิ่งเล่นซุกซนหรือยิงนกตกปลา เด็กชายมั่นมักจะเลือกนั่งสงบอยู่ใต้ร่มไม้ข่อยริมห้วย เขาเฝ้ามองธรรมชาติอย่างละเอียด การดูมดงานที่สามัคคีกัน ดูแมงมุมที่ถักทอใยอย่างอดทน เขาเรียนรู้ว่าทุกชีวิตมีความเพียรพยายาม เมื่อตะวันคล้อยต่ำ กลิ่นดอกวาสนาและดอกแก้วเริ่มหอมโชยมาตามลม เด็กชายมั่นจะช่วยโยมแม่จันเตรียมสำรับกับข้าว และหน้าที่สำคัญคือการไปนั่งฟังธรรมจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ศาลาวัด
มีคืนหนึ่ง หลังจากฟังพระท่านเทศน์เรื่องการเกิดเป็นทุกข์ เด็กชายมั่นเดินกลับบ้านภายใต้แสงจันทร์เต็มดวง เขาถามแม่จันว่า แม่ครับ ที่พระท่านว่าเกิดมาเป็นทุกข์ เพราะต้องแก่ต้องเจ็บจริงไหมครับ แล้วถ้าเราไม่เกิดอีก เราจะไปอยู่ที่ไหน แม่จันหยุดเดิน มองดูลูกชายด้วยความรักและกังวลใจลึกๆ เพื่อนว่าไปนิพพานลูกเอ๋ย แต่มันยากนะคนธรรมดาอย่างเราจะไปถึง ต้องบวช ต้องเรียน ต้องปฏิบัติจนหมดกิเลส ถ้ามันยาก งั้นผมยิ่งต้องเริ่มแต่วันนี้สิครับแม่ เด็กชายตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจนคนเป็นแม่ใจหาย ชีวิตประจำวันของเขาวนเวียนอยู่กับการกตัญญูต่อพ่อแม่ และการฝึกจิตใจ จนกระทั่งอายุได้ สิบห้า ปี กลิ่นอายของผ้ากาสาวพัสตร์ก็เรียกหาเขาแรงขึ้นทุกที ความเรียบง่ายของชีวิตในป่าดงพงไพร ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนอดทน สงบ และช่างสังเกต ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของนักรบธรรมที่จะต้องออกไปสู้กับกิเลสในวันหน้า
ตอนที่สอง สามเณรมั่นและการก้าวพ้นพันธนาการแห่งบ้านเกิด บรรยากาศการบรรพชาณวัดบ้านคำบง ในเช้าวันที่อากาศแจ่มใส ลมหนาวอ่อนๆพัดโชยมาจากลำน้ำโขง นำเอาความสดชื่นมาสู่หมู่บ้านคำบง ชาวบ้านต่างพากันหาบตะกร้าใส่ข้าวปลาอาหาร มุ่งหน้าสู่โบสถ์ไม้เก่าแก่ที่มีลวดลายแกะสลักแบบพื้นบ้าน แสงแดดรำไรส่องลอดช่องหน้าต่างไม้ ลงมาจับที่ใบหน้าอันสงบนิ่งของมั่นในชุดนุ่งขาวห่มขาว ผิวพรรณของเขาดูผุดผ่องยิ่งกว่าวันใดๆ เมื่อพิธีบรรพชาเสร็จสิ้น สามเณรมั่นเดินออกจากโบสถ์ด้วยกิริยาที่สำรวม เท้าเปล่าสัมผัสพื้นหญ้าที่ยังมีน้ำค้างเกาะพราว ความรู้สึกในใจของเขาเหมือนนกที่พ้นจากกรงขัง ท่านพึงพอใจในความเบากายเบาใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ชีวิตในวัดป่าสมัยนั้นไม่ได้สะดวกสบาย สามเณรมั่นต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ ท่ามกลางความมืดมิด และเสียงแมลงกลางคืนที่ยังไม่เงียบหาย กิจวัตรแรกคือการทำความสะอาดศาลาและลานวัด กวาดใบไม้แห้งที่ร่วงหล่น เสียงไม้กวาดทางมะพร้าวดัง ครืด ครืด จังหวะที่สม่ำเสมอนั้นกลายเป็นอุปกรณ์ฝึกสติชั้นดีของท่าน ท่านมักจะรำพึงในใจขณะกวาดใบไม้ว่า ใบไม้ร่วงลงดินก็กลายเป็นปุ๋ย ชีวิตคนเราก็ร่วงหล่นลงสู่ความตายไม่ต่างกัน จะมัวห่วงอาลัยอะไรกับรูปร่างกายนี้
หลังจากการบิณฑบาตที่ต้องเดินเท้าเปล่าผ่านขวากน้ำและทางเกวียนที่ขรุขระ สามเณรมั่นจะนั่งฉันอาหารในบาตรเพียงมื้อเดียว ท่านสังเกตดูรสชาติอาหารที่ผ่านลิ้น แล้วสอนตัวเองเสมอว่า ฉันเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อฉัน บรรยากาศการฉันในศาลาไม้ที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงนกเขาขันแว่วมาไกลๆ ทำให้จิตของท่านดิ่งเข้าสู่ความสงบได้ง่ายขึ้น พระอาจารย์ที่วัดบ้านคำบง มักจะเรียกสามเณรมั่นมาสนทนาธรรมบ่อยครั้ง เพราะเห็นว่าสามเณรน้อยรูปนี้มีคำถามที่ลึกซึ้งเกินอายุ พระอาจารย์ถาม สามเณรมั่น เจ้าเรียนบทสวดเจ็ดตำนานจบไวกว่าใครเพื่อน เจ้าคิดว่าบทไหนดีที่สุด สามเณรมั่น กระผมเห็นว่าไม่มีบทไหน ดีไปกว่าบทแห่งสติขอรับพระอาจารย์ ต่อให้สวดได้หมื่นจบ แต่ถ้าสติไม่อยู่กับตัว ใจยังวอกแวกไปหาทุ่งนา หาบ้านป่า บทสวดนั้นก็เป็นเพียงเสียงนก เสียงกา พระอาจารย์นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มด้วยความเมตตา เจ้าพูดถูก จิตที่ฝึกดีแล้วนั่นแหละคือของดีและขลังที่แท้จริง เวลาผ่านไปสองปี ความเคร่งครัดและปัญญาของสามเณรมั่นเป็นที่เลื่องลือ แต่แล้ววิบากกรรมทางโลกก็มาเยือน เมื่อโยมพ่อคำด้วงล้มป่วยลง และงานในทุ่งนาขาดแรงงานหลัด โยมพ่อได้ส่งข่าวมา ขอให้สามเณรมั่นลาสิกขาออกไปช่วยงาน และสืบทอดมรดกของตระกูล บรรยากาศในวันนั้นเต็มไปด้วยความบีบคั้น สามเณรนิ่งเงียบอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ท้ายวัด ลมพัดแรงจนใบโพสั่นไหวเหมือนหัวใจของท่าน ท่านมองดูจีวรสีเหลืองที่สวมใส่ด้วยความอาลัย แต่เสียงของความกตัญญูก็ดังพอกัน
ท่านกลับไปสนทนากับพระอาจารย์ด้วยแววตาที่หม่นลงเล็กน้อย สามเณรมั่นถาม พระอาจารย์ขอรับ หากกระผมเลือกทางธรรมในตอนนี้ แต่ทิ้งโยมพ่อที่ป่วยไว้เบื้องหลัง กระผมจะเป็นคนเนรคุณหรือไม่ พระอาจารย์ตอบ การตอบแทนคุณพ่อแม่นั้นทำได้หลายทาง แต่วาสนาในทางธรรมนั้นไม่ใช่ทุกคนจะมีได้ หากเจ้าสึกไปเพราะความจำเป็น ใจเจ้าก็ยังเป็นเณรอยู่ แต่ถ้าเจ้าอยู่ต่อด้วยใจที่กังวล เจ้าก็ไม่ใช่เณรที่แท้จริง จงไปทำหน้าที่ลูกให้สมบูรณ์เสียก่อน เมื่อถึงเวลาธรรมจะเรียกเจ้ากลับมาเอง ในที่สุด สามเณรมั่นตัดสินใจลาสิกขาตามคำขอของครอบครัว บรรยากาศในวันที่ท่านเปลี่ยนชุดจากผ้ากาสาวพัสตร์กลับมาเป็นผ้าหม่ำชาวบ้าน เป็นวันที่หม่นหมองที่สุดในความรู้สึกของท่าน ท่านกราบลาพระประธานด้วยน้ำตาคลอหน่วย พร้อมตั้งสัจจาธิฐานในใจว่า การสึกครั้งนี้ไม่ใช่การละทิ้ง แต่เป็นการไปเคลียร์หนี้ทางโลกให้สิ้นซาก เพื่อที่วันหน้าจะได้กลับมาบวชโดยไม่มีพันธนาการใด ๆ มาฉุดรั้งจิตใจได้อีก ท่านเดินออกจากวัดคำบง มุ่งหน้าสู่ทุ่งนาด้วยฝีเท้าที่หนักแน่น แม้ร่างกายจะเป็นชาวนา แต่วิสัยแห่งสมณะได้หยั่งรากลึกลงในดวงจิตเสียแล้ว ชีวิตในฐานะทิดมั่น หนุ่มผู้เคยบวช เต็มไปด้วยบททดสอบทางโลก ทั้งความรัก การทำงานหนัก และแรงกดดันจากสังคมรอบข้าง แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ผ้าขาวม้าที่คาดเอว และคราบเหงื่อใครกลางทุ่งนา จิตใจของเขากลับยิ่งเร่งเร้าการภาวนาอย่างหนักหน่วง อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาสลัดทิ้งทุกอย่าง แม้กระทั่งความรัก เพื่อมุ่งหน้าสู่เส้นทางพระป่าอย่างถาวร เมื่อเพศสมณะถูกพรากจากร่าง แต่ใจกลับยังครองจีวรอยู่ทุกลมหายใจ ชีวิตของทิดมั่นในวัยหนุ่มฉกรรจ์ จึงเปรียบเสมือนการเดินอยู่บนเส้นขนาน ระหว่างหน้าที่และศรัทธา ท่ามกลางเสียงแคนและบรรยากาศอันรื่นเริงของหนุ่มสาวชาวอีสาน มีเพียงเขาที่มองเห็นความว่างเปล่าซ่อนอยู่ในเสียงเพลงเหล่านั้น และรอคอยเวลาที่จะสลัดโคลนตมแห่งโลก เพื่อไปเป็นดอกบัวที่เบ่งบานในป่าชัฏ ตอนที่สาม เพลิงรัก เพลิงโลก และการก้าวสู่ร่มกาสาวพัสตร์นิรันดร์ ทิดมั่น เติบโตเป็นชายหนุ่มรูปงาม ผิวพรรณสะอาดยิ่งกว่าชายใดในบ้านคำบง ในสมัยนั้น ยามเย็นหลังจากเสร็จงานนา หนุ่มสาวมักจะมารวมตัวกันลงข่วง กิจกรรมปั่นฝ้ายและพบปะกัน แสงไฟจากกองฟืนส่องใบหน้าหญิงสาวที่งามพิสุทธิ์ เสียงหัวเราะต่อกระซิกดังไปทั่วข่วงฝ้าย มีหญิงสาวนางหนึ่งในหมู่บ้านที่หมายปองทิดมั่น นางมักจะนำอาหารเลิศรสมาฝาก และส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความรักใคร่ บรรยากาศยามค่ำคืนที่มีลมพัดเย็น และกลิ่นดอกปีบหอมรังจวนใจ เป็นบททดสอบที่หนักหน่วงสำหรับชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ ในคืนหนึ่ง ขณะที่นั่งอยู่ริมชานเรือน หญิงสาวผู้นั้นถามทิดมั่นด้วยเสียงเศร้าว่า พี่มั่น พี่สึกมาตั้งนานแล้ว เหตุใดใจพี่เหมือนยังอยู่ที่วัด สายตาพี่มองข้ามฉัน มองข้ามความรักของคนรอบข้างไปไกลแสนไกล พี่มองหาอะไรอยู่หรือ ทิดมั่นทอดสายตามองไปยังดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบดบัง แล้วตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่เด็ดขาดว่า น้องเอ๋ย ความรักของโลกเหมือนน้ำผึ้งที่อาบบนคมดาบ ลิ้มรสแล้วก็ต้องเจ็บตัว ความสุขที่เจ้าว่ามันช่างสั้นนัก วันนี้เราหนุ่มสาว วันหน้าเราก็เหี่ยวแห้ง วันสุดท้ายเราก็ต้องพลัดพรากจากกันด้วยความตาย พี่ไม่ได้มองข้ามเจ้า แต่พี่มองเห็นความทุกข์ที่รออยู่ข้างหน้าต่างหาก หญิงสาวน้ำตาคลอ พี่จะไม่ยอมมีคู่ครองเหมือนชายคนอื่นในหมู่บ้านเลยหรือ พี่มีคู่แล้ว ทิดมั่นตอบ คู่ของพี่คือ สติและปัญญา หากพี่ไม่มีสองสิ่งนี้ พี่คงหลงทางในสังสารวัฏนี้ไม่จบสิ้น แม้จะทำงานหนักในไร่นา แต่ทิดมั่นไม่เคยละทิ้งการฝึกจิต ทุกครั้งที่ยกจอบสับลงดิน ท่านจะกำหนดว่า พุทธ เมื่อยกจอบขึ้นจะกำหนดว่า โธ ท่านทำให้การทำงานเป็นการปฏิบัติธรรมขั้นสูง จนกระทั่งความเหนื่อยยากทางกายไม่สามารถเข้าถึงใจได้ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังหาบฟืนหนักอึ้งผ่านทางเปลี่ยว แสงแดดแผดเผาจนเหงื่อไหลเข้าตา ท่านหยุดพักใต้ต้นตะเคียนใหญ่ ความเงียบของป่าทำให้ท่านเห็นภาพนิมิตถึงความตายของตัวเอง เห็นร่างกายที่กำลังเน่าเปื่อยสลายลงสู่ดิน ท่านเกิดความสลดสังเวช ธรรมสังเวช อย่างรุนแรง จนน้ำตาไหลออกมา ท่านรำพึงกับตนเองว่า เราจะมัวมาหาบฟืนหาบหญ้าอยู่อย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ หากตายไปในตอนนี้ อะไรเล่าที่จะเป็นที่พึ่ง ทรัพย์สมบัติหรือ หรือคำสรรเสริญ ไม่มีเลย มีแต่บุญและบาปเท่านั้น
เมื่ออายุครบ ยี่สิบสอง ปี พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หลังจากที่โยมพ่อหายเจ็บป่วย และภาระทางบ้านเริ่มคลี่คลาย ทิดมั่นรู้ดีว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะออกรบอย่างจริงจัง ท่านเดินเข้าไปกราบลาโยมพ่อและโยมแม่ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ โยมแม่จันร้องไห้ด้วยความเสียดายลูกชาย มั่นเอ๋ย จะไปบวชไม่สึกจริงๆหรือลูก ใครจะดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า ทิดมั่นเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความกตัญญูอันลึกซึ้งแต่ไม่สั่นคลอน แม่ครับ การที่ผมอยู่รับใช้กายแม่ พ่อ พาส่งแค่เชิงตะกอน แต่หากผมบวชแล้วปฏิบัติจนถึงธรรม ผมจะสามารถฉุดช่วยดวงวิญญาณของพ่อแม่ ให้พ้นจากกองทุกข์ที่แท้จริงได้ นั่นคือความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ลูกจะให้ได้ ขอให้แม่โมทนาในทางที่ผมเลือกเถิด ทิดมั่นเดินทางมุ่งสู่ตัวเมืองอุบลราชธานี เข้าอุปสมบทณวัดเลียบ โดยมีพระอริยกรวี อ่อน เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่า ภูริทัตโต แปลว่า ผู้ให้ปัญญา หรือผู้มีปัญญาประดุจแผ่นดิน บรรยากาศในโบสถ์วัดเลียบวันนั้นเงียบสงัด มีเพียงเสียงสวดขานนาคที่กังวานและส่งพลังของท่าน เมื่อผ้ากาสาวพัสสีเหลืองเข้มสัมผัสกายอีกครั้ง ท่านรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ในอ้อมกอดของพระพุทธเจ้า ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานต่อหน้าพระประธานว่า หากไม่ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ ข้าพเจ้าจะไม่ขอละความเพียร จะให้เลือดเนื้อและชีวิตเหือดแห้งไปในป่าชัฏนี้ก็ยอม
หลังจากการอุปสมบทครั้งที่สอง ณ วัดเลียบ จิตของพระมั่นภูริทัตโต ประดุจดั่งใบเรือที่กางรอรับลม แต่ท่านยังขาดนายท้ายผู้ชำนาญทางที่จะพาข้ามมหาสมุทรแห่งวัฏฏะสงสาร ในท่ามกลางความเงียบสงัดของวัดป่าริมเมืองอุบล ท่านได้พบกับพระเถระผู้มีตบะบารมีแก่กล้า ผู้นำพาความสว่างไสวมาสู่หัวใจของท่าน การพบกันครั้งนี้มิใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นดั่งแสงอาทิตย์ที่มาพบกับแสงจันทร์ เพื่อส่องสว่างให้แก่แผ่นดินอีสานสืบไป วัดเลียบในอดีต พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ในยามนั้น วัดเลียบยังมิใช่พระอารามที่รุ่งเรืองด้วยถาวรวัตถุ แต่เป็นเพียงวัดป่าที่เงียบสงัดสมชื่อ รอบบริเวณหนาแน่นด้วยต้นยางนาและต้นรังที่ทิ้งกิ่งก้านสาขาลงมาปกคลุมดิน แสงแดดรำไรลอดผ่านพุ่มใบลงมาเป็นเส้นสาย กลิ่นอายของดินชื้นและใบไม้แห้งคละคลุ้งไปทั่ว เสียงจิ้งหรีดเรไรระงมในยามบ่าย สร้างความวิเวกจนน่าขนลุกสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคย พระมั่นในวัยหนุ่ม ผู้มีท่าทางสำรวมระวัง ได้เดินสำรวจบริเวณวัด จนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่หน้ากุฏิไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ที่นั่นท่านได้เห็นพระเถระรูปร่างสง่างาม นั่งสมาธินิ่งประดุจรูปปั้นหิน ไม่ไหวติ่งแม้จะมีแมลงป่ารบกวน ท่านผู้นั้นคือ พระอาจารย์เสากันตสีโล พระมั่นนั่งรอจนกระทั่งพระอาจารย์เสาคลายออกจากสมาธิ ท่านจึงก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งด้วยความเลื่อมใสยิ่ง พระอาจารย์เสาลืมตาขึ้นมองด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยเมตตาและพลัง มาแต่ไสละพระใหม่ สื่อว่าจังใด
พระมั่นพนมมือตอบด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยจากความปิติ ข้าน้อยซื่อมั่นครับ บวชมาแต่บ้านคำบง ได้ยินชื่อเสียงพระอาจารย์ว่าเก่งทางวิปัสสนา ข้าน้อยก็เลยดั้นด้นมาขอพึ่งใบบุญ อยากเรียนวิธีเฮ็ดใจให้หยุดนิ่งครับ พระอาจารย์เสา ยิ้มที่มุมปาก ใจคนเฮามันคือจังมาพยศเด้อมั่นเอ้ย คันบ่มีเชือกมัดไว้ มันกะสิแลนหาความทุกข์บ่เศร้า เจ้าสิสู้กับมันไหวบ่ การเฮ็ดกรรมฐานมันลำบากเด้อ สิมาหาความสบายในป่านี้บ่มีดอก พระมั่นเงยหน้าขึ้น ดวงตาเป็นประกายเด็ดเดี่ยว ข้าน้อยบ่ได้มาหาความสบายครับพระอาจารย์ ข้าน้อยยอมตายในป่าดีกว่าตายในกองกิเลส ขอพระอาจารย์ช่วยชี้ทางสว่างให้ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าพร้อมรับคำสอนทุกอย่างครับ พระอาจารย์เสาตอบ ถ้าอย่างนั้นก็ฟังให้ดีนะ ให้เจ้าท่องพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก อย่าให้สติมันหลุดไปไส ให้นั่งเบิ่งตัวผู้รู้ที่อยู่ข้างในนั่นแหละ มื้อใดที่เจ้าเห็นใจเจ้าของ มื้อนั้นแหละเจ้าสิเห็นธรรม
ขอขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกท่าน หากชื่นชอบตำนานพระเกจิ ฆราวาสสายวิชา และเรื่องเล่าพุทธาคม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทต่อไป สวัสดีครับ